สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อมื้อนี้สิเฮ็ดต้มปลากดเด้อจ้า เดี๋ยวให้เทปลากดเดี๋ยวหั่นอันนี้ก็ต้องปลากดเทใส่อันกะละมัง
เอ้ยเนาะน้องมีมื้อนี้เฮ็ดหยังกับข้าวแลงเนาะ
ต้มสิต้มอันนี้ ต้มปลากดแกงปลากดน่ะนะแกงปลากดแบบบ้านเรา
สวัสดีครับมาแอบคนนี้แหละมาแจ้งคนนี้แหละครับผมข้างหลังคนนี้แหละ อืมสลอดเสแหลก็คนอยู่เรื่อยแหละผม
สิอันแกงปลากดจ้า ปลากดแต่มาจากตลาดฝนมันตกเขา แต่ปลากดปลาไข่แยงแต่อันนี้เอาปลากดมื้อนี้ ต้มปลาไข่แยงปลาไข่แยงรู้โพด
เห็นด้วยเด้อน้องหมี
เท่ก่อนนี้ว่า
เฮ็ดหยังล่ะ
เทปลากดใส่อันกะละมังก่อนนี่
นิสัยล่ะ
นั่นดินี่อันนี้เอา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 บ่เห็นเหรอเอา
โอ้นี่นี่ อันเอาเลยเนาะเทมเลยบ่
เทใส่กะละมัง
ว่า
เดี๋ยวลงเลยจังได๋เย็น พริกก็ง่ายง่ายนี่ซื้อพริกเขาเด็ดมาแล้วยี่สิบบาทได้หลายจนว่า
เอา
ต้มเผ็ดๆนี่ฮะ
เอาให้พี่น้องมื้อนะปรากฏงามๆเออโซ่พี่น้องมื้องามๆสดๆเออเออ
ปิดปิดปิดพัดลมเลยไว้ นี่ปลากดจ้ะโลหนึ่ง เขาสับให้แล้วเรียบร้อยจ้ะ สับหัวสับหยังให้ย่างดีเลยนี่คือล่าง
อืม
อันจับบักพริกมาได้ก็จะเป็นลนดี
เดี๋ยวถากิน
เนี่ย พริกก่อน
บ่ได้ตั้มบ่น้องมี ปั้นแล้วบ่ บ่ได้ใส่สูตรโบราณบ่ใส่สูตรสมัยใหม่บ่ปรากฏ
นี่นี่ ล่าง ก็ได้ดอกไปการตั้ม ใส่น้ำหมดก็ สูตรอร่อยอร่อยนี่
เอาพวกคือเก่า
ไม่เอาหลังไอ้เนี่ย ใส่หัวเหรอใส่ง่ายที่สุด เฮ็ดกับเขาวบ่เคยเฮ็ดผู้เดียวจ้าเถื่อ เฮ็ดหยังเฮ็ดผู้เดียวได้เนาะ
แต่บ่ได้ใส่ผัวนี่บ่แม่นน้องมีเด้อพี่น้อง <laughs> ย่านแต่พี่น้องบ่ฮู้ว่ามีผัว
อีหยังมันดัง
เขาเคาะอยู่ในห้องเขาพู้น เขาเล่นลูกแก้วเขา
แม่นบ่ล่ะ ไปเบิ่ง โอ้ย แม่ว่าอยู่ว่าเสียงหยังมันดัง มันดังไปในครัวแม่แม่ก็ตกใจ เรียกลูกอันนั้นนั่นแหม ลูกดิ้งลูกดิ้งอ่ะ ใช้เสือใส่กระดุมจ้ำก้อเลย จงมันมาจังสี่เด้อพี่น้อง ให้เราฝามันกำลังสิย่างมาฝา ได้ยินเสียงนิดหน่อยมันเรียนลูกดิ่ง อ่า
ปลากดกับมันมันปลากด
มีหอดไข่ด้วยน่ะ
เออ
ปรากฏมีไข่ด้วยนี่ นี่ อันนั้น เครื่องต้มเครื่องแกงมาแล้วเรียบร้อยจ้า ใส่หม้อเลย วันนี้รอ อาการตั้มก็คือ อันนี้เอาเลยปั่นเอาเลย ใส่ชาเนาะ แต่จริงมันตกปั่นขาใส่น้ำมันจะสี หอมเนาะต้มยำเนาะ ก็สีเฮ็ดหยังอยู่กับช่างเลย ถึงเวลาเฮ็ดกับเขาวนี่เอิ้นหาทันที แล้วบ่ได้ถ้าบ่ได้ใส่ผัวนำมันบ่แซ่บ
อืม
ว่าไปแล้ว คนมีผัวให้ใส่เนาะ
อย่างเขาโมโหว่าใส่เพื่อได้
อืม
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 ใส่ได้คือเก่าหั่นล่ะ
ใส่กับผู้ใดอ่ะ ถูว่าเขาเป็นคนจังไดนั่นก็คือขาดผัวบ่ได้ ขาดได้ก็คือความตายนั่นล่ะมันสิขาดขาดได้ รวมด้วยช่วยกัน สมโมงเด้อจ้าพี่น้องสมโมงสมโมง อวดแต่สมโมงเด้อเยนี่เพราะว่ามาอยู่ภาคกลางมาอยู่ใกล้
คนมาจากอีสานเหมือนเลย
สมโมงสมโมงพี่น้องสมโมงงามๆ
อู้ใส่หลายแถมอยู่ผสมบ่แม่ <laughs> โอ้ยเราว่ามีสมหลายเนี่ย
สมโมงพี่น้องสมโมง
พอประมาณ
อืมได้ใจแต่ได้กับสมโมง
โอ้ยเราว่ามีสวนสมโมง
อืม จะว่าเป็นโรคหยังจะเป็นโรคอัน
ขยำเลยที่น้องขยำให้มันแตกทีแล้วก็ถิ่มลงเลยบ่ต้องหั่นขยำเลยเออขยำ
หยันบ่สม
อืม
หยันบ่สมซะอีกก่อน
ผมย่างก็ดอกแม่เอ้ย
อุ้ยแต่ใส่บักขามใส่หลายกว่านี่ได้
อืม
ใส่บักขามใส่หลายกว่านี่
ไอ้นี่หอมผักกะแยงบ่เออ
ดูสิคะ
นี่ให้รับพี่น้องเบิ่งได้นี่
พี่น้องผักขะแยงสดๆต้มใส่อันนี้
หอมหวนๆล่ะหอมดอกผักกะแยง
ไม่อยากว่า
ย่างลำย่างยามแรงๆยามค่ำๆเนี่ยเพิ่นว่า
ไม่อยากว่าพี่น้องเอ้ย
บอกอยู่พุ่น
คือจังเฮ็ดอีหยังมันกัน
อืม
สมหมอไปเบิดเอาโลดถ้าสิซื้อป้านี่ต้องย่างไปเบิ่งก็ได้ว่าเจ้าผักขะแยงเขามาบ่
ผักกะแยงไปใส่ตอนสุดท้ายก็ได้เนาะต้มมันจังสิเปื่อยเออกามันเดือดสิเปื่อย
อืมใส่ตอนสุดท้ายละ ยังว่าสิล้างไว้
ล้างไว้อืม
ขาดก็ได้ พร้อมด้วยหอมชี กับต้นหอม ใส่ครบส่วนเด้อพี่น้อง ไปกินน้ำกันผลเด้อแซ่บ
อืม เดี๋ยวเปื่อยสุกแล้วเปื่อยหมดแล้วเดี๋ยวสิเอิ้นพี่เอิ้นน้องกินอีก เทื่อหนึ่งเนาะ
นี่ หม้อเดือดก็สิใส่เลยเด้อ เออ เดี๋ยวให้หม้อเดือดก่อน จักหน่อยจักข้าวว่าท่านได้หิวแตงโมลงมาอยู่
เออมันเดือดเดือดอืม กะว่าเดือดเดือดแห้งก็เทลงเลยนะ
บ่ได้เอาอันนั้น ไก่ให้แมวนี่ มันเดือดแล้วก็เทลงไปปิดฝาเลยรอเวลากินอย่างเดียว หอนค่ะหอนนี่ ยังเหลืออีกนิดนึงแป๊บนึงแป๊บนึงจ้ะแป๊บนึง
จักโล จักโลป้ากดเอาให้พี่น้องเบิ่งในจักโล
โลนึง